สบายดี สวัสดีทุกคนบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศที่รับชมทีมบัวจ้าพี่น้องมาพบกับช่อง YouTube บัวนี channel ทุกคนมื้อนี้บัวก็จะมาเว้าเกี่ยวกับคนไทยหรือนายจ้างคนไทยให้เงินเดือนแรงงานต่างด้าวหรือให้เงินเดือนของคนลาวเช่นบัวนะทุกคนที่มาทำงานในไทยอ่าส่วนเยอะเขาให้แบบใดนั่นเองนะทุกคนบัวก็เลยจะมาพูดเรื่องนี้เพราะบัวก็เคยทำงานในไทยหลายที่นะเจ้านายแต่ละคนเขาให้กันแบบใดและก็บัวเคยร่วมทำงานกับแรงงานต่างด้าวหลายๆคนนะเขารับเงินเดือนจากเจ้านายคนไทยแบบใดบัวก็เลยจะมาพูดเรื่องนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เด้อจ้าพี่น้องเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปสะบัวและถ้าอยาก support บัวก็อย่าลืมโฆษณาให้สะบัวนำนั่นเองจ้าพี่น้องเนาะทุกคนบัวก็เคยเฮ็ดงานอ่าในหลายๆที่อยู่ในไทยนะทุกคนเนาะบัวก็อ่ามีประสบการณ์ในการรับเงินเดือนในหลายๆที่นั่นเองจ้าพี่น้องและบัวก็เคยเห็นเนาะคนที่รู้จักเพิ่นรับเงินเดือนเนาะว่าแต่ละคนรับกันแบบใดเนาะทุกคนเช่นรับเป็นเดือนบ่หรือเป็นอาทิตย์หรือเป็นวันเนาะทุกคนเนาะส่วนหลายบัวก็เลยจะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนหลายทุกคนที่บัวเห็นเนาะอ่าเจ้านายคนไทยเพิ่นให้เนาะก็จะให้เป็นเดือนจริงๆก็แต่ละที่ก็จะถามบางทีก็กำหนดให้เลยว่าสิ้นเดือนให้หรือเป็นอาทิตย์หรือเป็นวันนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะแต่ส่วนหลายที่บัวเห็นเนาะทุกคนก็จะเป็นเดือนนั่นเองจ้ะพี่น้องที่ให้อ่าออกให้ลูกน้องนั่นเองจ้ะพี่น้องอ่าบัวก็รับเป็นเดือนมากกว่านะทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นเดือนมันจะได้เป็นกอบเป็นกำแน่นั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะในการฝากเมื่อให้พ่อให้แม่หรือว่าเก็บไว้ถ้าอยากเก็บไว้นั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะถ้าว่าจะรับเป็นวันนะสำหรับบัวมันอ่ามันยุ่งยากในการที่เราต้องนำมาเก็บทุกวันนั่นเองพี่น้องบัวก็เลยบ่ค่อยรับแล้วก็เป็นอาทิตย์ก็บัวบ่ได้รับเลยพี่น้องเนาะถ้าว่า หลายๆคนเนาะที่บัวเห็นถ้าว่ามีโอหรือรับจ็อบที่อื่นนอกจากงานที่เฮ็ดประจำเนาะทุกคนอันนั้นเขาจะรับอ่าทันทีเลยเมื่อเฮ็ดงานแล้วนั่นเองจ้ะพี่น้องในวันนั้นนั่นเองจ้ะเนาะนี่ก็คืออ่าที่บัวเห็นประสบการณ์เนาะทุกคนเนาะในการที่ว่าบัวอาศัยเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะส่วนหลายเงินเดือนเนาะแต่ละที่ก็จะให้บ่คือกันด้วยพี่น้องเนาะเช่นบัวเฮ็ดงานตอนบัวมาเฮ็ดงานใหม่ๆเนาะบัวได้รับเป็นเดือนแต่ว่าเอื้อยคนที่เฮ็ดงานนำกันเขาเฮ็ดเหมาน่ะนะทุกคนเฮ็ดงานเหมาหยิบผ้าเขาก็ได้เป็นอาทิตย์เพื่อพี่น้องเนาะหนึ่งอาทิตย์ออกให้หรือว่าครึ่งเดือนออกให้แบบนี้เพื่อพี่น้องเนาะแต่ว่าบัวส่วนหลายตั้งแต่เฮ็ดงานมาอยู่ในไทยพี่น้องบ่เคยได้รับเป็นวันหรือว่าเป็นอ่าเป็นอาทิตย์พี่น้องส่วนหลายบัวจะรับเป็นอ่าเป็นเดือนเลยพี่น้องบัวคิดว่ามันได้เป็นกอบเป็นกำมากกว่านั่นเองจ้ะพี่น้องในการฝากให้พ่อแม่หรือว่าอ่าเก็บไว้ใช้นั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะนี่แหละทุกคนเนาะอ่าประสบการณ์ในการเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะว่าเจ้านายคนไทย เพิ่นให้เงินเดือนของแรงงานต่างด้าวเนาะว่าแบบใดนะทุกคนเนาะในแต่ละอ่าที่ที่บัวเคยเห็นนะทุกคนเนาะแต่ส่วนหลายก็จะให้เป็นเดือนพี่น้องเนาะอ่าหรือบ่ก็เช่นถ้าว่าบัว อ่าอยากได้แบบนี้นะอยากได้เป็นเป็นเดือนหรือว่าเอ้ยอยากได้เป็นวันขออภัยพี่น้องอยากได้เป็นวันหรือเป็นอาทิตย์ก็ได้พี่น้องเพราะว่าตอนบัวมาเฮ็ดงานอยู่ อยู่ในที่ปัจจุบันนี้พี่น้องเนาะเจ้านายเพิ่นก็ถามว่า บัวจะเอาเป็นวันหรือเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือน แล้วแต่บัวบัวบอกพี่มาเลยก็คือบัวก็ตัดสินใจเอาเป็นเดือนนั่นเองจ้ะพี่น้องในการอ่ารับเงินเดือนบัวคิดว่ามันได้มากกว่าในการมันก็ได้เท่ากันเลยแหละพี่น้องแต่บัวคิดว่ามันได้เป็นกอบเป็นกำว่าซั่นซะเนาะทุกคนหลายๆคนก็เลยอ่าที่บัวเห็นเนาะการหลายๆคนก็รับเป็นเดือนมากกว่าเช่นถ้าว่าเราเงินเดือนประมาณ เก้าพัน ทุกคนเราก็จะได้รับสิ้นเดือนปั๊บเราก็จะได้รับเต็มนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ เก้าพัน แล้วเราก็จะนำไป อ่าเฮ็ดในสิ่งต่างๆได้แบบเต็มที่นั่นเองจ้าพี่น้องเนาะถ้าว่า เราจะเอาเป็นวันเนาะทุกคนเราต้องมานำเก็บทุกวันทุกวันแหละ บางครั้งเราอาจจะเผลอนำเอาไปใช้โดยที่บ่รู้ตัวแล้วมันจะเบิดโดยที่บ่ได้เก็บนั่นเองจ้ะพี่น้องบ่คิดว่าจั่งซี้นะมันก็เลยเฮ็ดให้อ่าหลายๆคนเนาะมักรับเป็นเดือนมากกว่านั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะและก็หลายๆคนก็มักเป็นรับเป็นอาทิตย์ก็มีพี่น้องแต่ว่าอ่าสำหรับบัวที่ส่วนหลายที่บัวเห็นบ่ค่อยพี่น้องเขามีแต่รับเป็นเดือนนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะแรงงานที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องจริงๆในแต่ละที่มันก็จะแตกต่างบางที่ก็จะกำหนดให้เลยพี่น้องเนาะในการรับเงินก็คือ อ่าเดือนหนึ่งกับสองครั้งหรือว่าสามครั้งก็แล้วแต่เขาจะกำหนดแต่บางทีก็คือบ่กำหนดแล้วแต่เราสิเลือกเอานั่นเองจ้ะพี่น้องในการรับเงินเดือนสะดวกในการรับนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะนายเพิ่นก็จะโอนเข้าบัญชีให้เราเรียบร้อยพี่น้องเพิ่นก็จะแจ้งมา อ่าในเฟซในอ่าโซเชียลต่างๆนี่แหละพี่น้องเนาะที่เราติดต่อกับนายเนาะนี่แหละทุกคนเนาะหลายๆคนก็ มาเฮ็ดงานอยู่ไทยนะพี่น้องเนาะก็หลักๆก็รับเป็นเดือนมากกว่าการที่เรารับเป็นเดือนมันก็จะมีอ่า ได้เก็บบ้างนั่นเองจ้ะพี่น้องในการแบบเออเราเห็นเงินว่าซั่นซะเออเห็นแบบหลายหั้นนะทุกคนเออเห็นหลายแหน่ก็แบบเออรู้สึกแบบ ดีใจหรือกระตุ้นให้เฮ็ดงานเฮ็ดการมากขึ้นนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะถ้าเรารับทีละน้อยละน้อยให้เห็นทีละน้อยละน้อยบางครั้งก็หยิบไปซื้อนี่ซื้อหั้นก็เบิดนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะนี่คือคือเหตุผลหลายๆคนเนาะ ที่อ่ารับเงินเดือนจากเจ้านายมักจะรับเป็นเดือนนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะกับเจ้านายนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าว่าถ้าว่าเฮ็ดโรงงานนะทุกคนบางโรงงานก็ส่วนหลายในโรงงานเขาเจ้าจะ กำหนดให้เป็นเป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์มากกว่าหรือครึ่งเดือนออกที่แบบนี้นะทุกคนก็คือเดือนหนึ่งสองครั้งนั่นแหละพี่น้องเนาะส่วนหลายถ้าว่าเขาแบบไปเฮ็ดโรงงานหยิบผ้าโรงงานต่างๆนี่แหละพี่น้องเนาะหลายๆอย่างที่บัวเห็นเนาะทุกคนอ่าแล้วก็รับจ็อบเนาะทุกคนคือรับจ็อบนี้ ส่วนหลายนะแรงงานที่บัวเห็นหรือบัวตัวบัวเองนี่แหละพี่น้องเนาะบัวเคยแบบเฮ็ดงานรับจ็อบเนาะหลังจากที่เฮ็ดงานตัวเองแล้วแล้วบัวก็ไปรับจ็อบอ่าเช่นเจ้านายเอาอ่างานมาให้บัวเฮ็ดต่อแล้วทุกคนเพิ่นก็จะวางเงินให้บัวบัวก็ต้องรับทันทีนั่นเองจ้ะพี่น้องคือแบบรับโอเฮ็ดโอนั่นเองพี่น้องรับจ็อบเนาะก็ได้รับเงินทันทีในเงินส่วนนี้เนาะทุกคนบัวก็จะนำไปใช้ หรือไปอ่าซื้อของในสิ่งที่ตัวเองอยากนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะก็ถ้าแต่ว่าบัวจะบ่รับเงินเดือนที่บัวอ่าจะเอาในสิ้นเดือนนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะอ่าจะบ่รับก่อนนั่นเองพี่น้องก็จะเอาเงินจุดนี้ไปนำใช้ถ้าว่าบัวได้อ่ามีโอกาสได้แบบจั่งใดได้เฮ็ดจ็อบว่าซั่นซะเนาะได้เฮ็ดจ็อบได้ ทำโอนั่นแหละพี่น้องเนาะนี่แหละทุกคนเนาะก็คือแบบสิ่งที่บัวเห็นนะเกี่ยวกับการที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะในแต่ละที่เนาะเจ้านายเพิ่นให้เงินแบบใดในแต่ละคนเนาะแต่ละคนบางทีเฮ็ดงานที่เดียวกันพี่น้องแต่ละแต่บางคนเขาบ่ได้รับคือกันเดะบางคนก็รับอีกแบบหนึ่งบางคนก็รับแบบหนึ่งมันจริงๆมันก็แล้วแต่เราสะดวกรับกับเจ้านายนะพี่น้องเนาะในแต่ละที่ส่วนหลายก็ได้ถ้าว่าเราฉุกเฉินเราอยากได้ก่อนหรือว่าเราอยากเบิกก่อนเนาะกับเจ้านายก็ได้แต่ว่า อ่านายเพิ่นก็จะเบิ่งนะทุกคนว่าเราอะเป็นคนที่สามารถเชื่อใจได้บ่บางคนก็จะแบบ เอ่อจั่งใดเบิกล่วงหน้าแล้วก็ไปเลยนะทุกคนเนาะแบบนี้มันก็บ่ดีนะทุกคนเนาะก็พยายามแบบ อย่าเฮ็ดเนาะเพราะว่าเรามาหาเงินเนาะ เรามาหาเงินเราก็ต้องอ่าเมื่อเบิกมาแล้วเราก็ต้องเฮ็ดงานใช้เจ้านายนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะในการที่เราจะสามารถอยู่นำอ่าเพิ่นได้ต่อนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเนาะหลายๆคนก็เลยแบบ อ่ามาเฮ็ดงานเนาะกับส่วนหลายเช่นบัวนะทุกคนมาหาเงินมาหาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะทุกคนที่อยู่กับเจ้านายปัจจุบันเนาะถ้าบัวบ่ฉุกเฉินจริงๆเนาะแบบบ่ฉุกเฉินจริงๆบัวจะบ่เบิกนำนายเลยพี่น้องเนาะเช่นบัวบ่มีอีหลีบัวมีสิ่งจำเป็นที่จะเฮ็ดฝากให้พ่อให้แม่อยู่บ้านบัวก็ จะฝากบางบางครั้งบัวจะฝากจนเบิดเลยพี่น้องเนาะให้พ่อให้แม่อยู่บ้านอันนี้ก็คือเว้าตามความเป็นจริงพี่น้องบางครั้งมันฉุกเฉินน่ะเจ็บไข้หรือว่าสิ่งต่างๆบางครั้งอยู่บ้านเนาะบัวก็จำเป็นได้ฝากให้พ่อให้แม่เพิ่นก่อนแล้วก็อ่าบัวก็เบิก นำนายนะทุกคนแต่ว่า บัวจะบ่เบิกเบิดพ่อพี่น้องจะเบิกเฉพาะ อ่าเฉพาะที่จะนำมาใช้ในอ่าเดือนเดือนที่บัว อ่าบ่มีเงินใช้นี่เองพี่น้องนี่แหละทุกคนว่าบัวจะบ่เบิกจนเบิดล่วงหน้าพี่น้องเพราะว่าการที่เราเบิกเงินนำนายเบิดล่วงหน้ามันจะเฮ็ดให้เราบ่มีกำลังใจเฮ็ดงานเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนมาเราก็บ่ได้รับเงินเราก็บ่ค่อยมีกำลังใจเฮ็ดงานเฮ็ดการเราก็เบิกเฉพาะจำเป็นในสิ่งที่เราจะนำไปซื้อนั่นเองจ้ะพี่น้องถ้าบ่จำเป็นบ่ต้องเบิกเพราะว่ามันเงินเรามันจะแบบเบิดหรือเราจะบ่มีกำลังใจเฮ็ดว่าซั่นซะเว้าง่ายๆเนาะทุกคนนี่คือแบบประสบการณ์ที่บัวเป็นนะทุกคนที่บัวเฮ็ดเนาะก็แต่ละคนก็บ่คือกันนั่นแหละพี่น้องนั่นแหละแต่ละคนสะดวกสบายเนาะในการรับเงินหรือเบิกเงินนำนายพี่น้องเนาะแต่บัวนี่ถ้าบ่จำเป็นอีหลีอีหลอบ่เบิกนี่เด็ดขาดพี่น้องถ้าที่บัวจำได้บัวมาเฮ็ดงานอยู่นำนายเนาะ บัวเบิกนำนายแค่ สามถึงสี่ครั้งเองพ่อพี่น้อง ภายในห้าปีที่บัวเคยอาศัยเฮ็ดงานเฮ็ดการนำเจ้านายบัวเบิกนำนายแค่สามสี่ครั้งเอง ยามที่บัวจำเป็นอีหลีพี่น้องเนาะบัวจึงได้เบิกนี่แหละนี่คือประสบการณ์ที่บัวอ่าเห็นเนาะทุกคนเนาะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังเนาะในสิ่งที่บัวเห็น ในสิ่งที่บัวแบบประสบนั่นแหละพี่น้องในการเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ไทยเนาะว่าแต่ละอ่าคนเนาะเจ้านายเพิ่นให้เงินเดือนลูกน้องแบบใดและแล้วแต่อ่าลูกน้องเนาะสะดวกรับแบบใดในแต่ละที่ก็บ่คือกันพี่น้องเนาะในอ่าประเทศไทยนั่นเองจ้ะพี่น้องเนาะบัวก็มาเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้คลิปนี้ทุกคนบัวก็เว้ายาวแล้วเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้บัวก็จะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสบายดี สวัสดี